สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลักจะพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนส้มกันค่ะ และตอนนี้แม่ลักก็อยู่ที่หน้าสวนส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในสวนส้มกันค่ะ เดินข้ามสะพานมาเราก็ถึงสวนส้มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในสวนกันเลยค่ะ สวนส้มแห่งนี้นะคะ เป็นสวนส้มเล็กๆในอำเภอฝางค่ะ เพราะว่าเจ้าของสวนนั้นนะคะ ยังเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ เขาได้เริ่มเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำสวนส้มแห่งนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ที่จะได้เก็บผลผลิตออกมาจำหน่ายนะคะ แล้วเราก็จะได้กินส้มจากสวนนี้กันแล้วค่ะ เพราะเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ แม่ลักได้ส่งส้มจากสวนนี้ไปให้พ่อแม่แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ชิมดูค่ะ เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าส้มที่นี่อร่อยมากค่ะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะออกหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆกำลังดีเลยล่ะค่ะ เวลาที่เรากัดเคี้ยวส้มนะคะ เราก็จะสัมผัสได้ถึงเนื้อแล้วก็รสชาติของส้มแบบเต็มปากเต็มคำเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเนื้อเยื่อที่หุ้มเนื้อส้มอยู่เนี่ยนะคะ มีความบางมากๆเลยล่ะค่ะ เหตุผลที่เนื้อเยื่อของส้มนะคะ มีความบางมากๆก็เพราะว่าส้มที่ให้ผลผลิตในช่วงปีแรกๆจะมีเนื้อเยื่อที่บางนั่นเองค่ะ หรือว่าคนที่นี่เรียกว่าส้มหัวสาวค่ะ และวันนี้นะคะ แม่ลักก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามาเที่ยวสวนส้มนะคะ ได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็ชิมส้มสดๆจากสวนจากต้นเลยนะคะ ปกติแล้วนะคะ ส้มเนี่ยเวลาเราเด็ดออกมาเนี่ยแล้วทานเลยจะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนำนะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หรือว่าให้ส้มเนี่ยลืมต้นก่อน ก็คือส้มถึงจะมีรสชาติที่หวานอร่อยนั่นเองนะคะ แต่รสชาติของส้มที่นี่นะคะ มีความหวานอร่อยกำลังดีขนาดเพิ่งเด็ดออกมาจากต้นเลยนะคะ เวลาที่เราชิมส้มสดๆจากต้นเนี่ย มันจะมีความหอมของส้มอยู่ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ พี่หวาก็กำลังชิมส้มสดๆจากต้นเลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่อยากจะลองชิมส้มจากสวนนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้ตามเพจที่แม่ลักได้แปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ลักต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ และคลิปหน้าแม่ลักจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากแม่ลักนั่นเองค่ะ